สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu วิดีโอนี้นะจะเป็นวิดีโอพิเศษตรงที่ว่า จะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการแจ้งเตือนเฝ้าระวังเกี่ยวกับแก๊ง Call Center นะครับ ที่เกี่ยวกับตัวผมเลยแหละนะ วันนี้เป็นวันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ผมได้รับโทรศัพท์จากแก๊ง Call Center ผมมั่นใจ 100% ว่าแก๊ง Call Center มุกเดิมครับอยากจะ ต้มตุ๋นหลอกลวงเอาเงิน 108,900 ซึ่งตามปกติแล้ว เราเจอลักษณะนี้เราก็วางนะเราไม่คิดอะไรมาก ก็หาว่า เรา อะไรนะ มีพัสดุตกค้างมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าที่ผมได้รับโทรศัพท์เนี่ย เขาอ้างตัวตนว่าโทรมาจากเคอรี่ ผมมี พัสดุหนึ่งที่ส่งโดยผมไปหาอีกคนหนึ่ง มีอะไรนะข้างในน่ะมีเกี่ยวกับพัสดุผิดกฎหมาย หนังสือเดินทางเลขบัญชีอะไรก็ว่ากันไปนะตามภาษานั่นน่ะจะหลอกเอาเงินจะหลอกเอาข้อมูลของเรานะครับซึ่งเราก็ไหวตัวทันกันอยู่แล้ว ผมได้ยินดังนี้ผมก็รู้เลยแก๊ง Call Center แต่ทำไมผมถึงเอามาเล่าให้ฟังล่ะ ผมคุยกับเขาเป็นเวลา15นาทีเลยนะครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจ เรารู้แล้วว่าเป็นแก๊ง Call Center แน่นอนครับไม่ต้องห่วงว่าผมจะหลุดข้อมูลอะไรไปไม่มีครับไม่มีมันรู้แค่อะไรรู้ไหมมันรู้แค่ชื่อนามสกุลผมเบอร์โทรศัพท์ผมและที่อยู่ของผมแค่นั้นแหละ ที่เหลือผมไม่ได้บอกครับไม่ได้มีหลุดว่าเลขบัญชีอะไรบัตรประชาชนอะไรไม่มีนะครับ แต่สิ่งที่ผมคุยในเนื้อหา15นาทีนี่ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เขาแจ้งมาอ้างๆลอยๆมานั่นแหละผมก็ลองแบบเฮ้ยกูลองคุยกับจริงจังดูดิ ลองคุยกับเขาจริงจังดูสิ ลองแบบ เหมือนกับว่าเรากำลังติดกับเขาอะเรากำลังคล้อยตามเขาอยากรู้ว่า มันเป็นยังไง ว่าหลายคนที่โดนกันนี่มันเป็นยังไงเราอยากจะรู้สึกแบบวิเรากำลังจะติดกับนะอย่างนี้บ้าง15นาทีนั้น มีคำพูดผมอยู่ประมาณสัก 30% โดยประมาณ ที่ ในบทสนทนา อ๋อแน่นอนมันมีการบันทึกเสียงของผมอยู่แล้ว เรื่องของเสียงผมจะเอาไว้พูดทีหลัง และเป็นการเตือนด้วยว่าทำไมเสียงมันอันตรายยังไง กลับมาที่เรื่องของเหตุการณ์ ที่กำลังคุยกันในโทรศัพท์ โอเค คุยไปคุยมาพัสดุผมผิดกฎหมายละ บลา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  เขาก็จะ โอนสายให้ผมคุยกับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่อะไรก็ไม่รู้ ตำรวจหรือ อะไรสักอย่างหนึ่ง ถึงจุดนี้ผมก็วางนะครับเพราะว่าผมรู้แล้ว มุกมีแค่นี้นะครับมุกมีแค่นี้ เหมือนเดิมวนมาเหมือนเดิมแล้วเจ้าหน้าที่สมมติว่าเราคุยกับเจ้าหน้าที่ปลอมๆนั่นต่อนะ ก็จะแบบขอเลขบัญชีโอนเงินมาให้หน่อยอะไรก็ว่าไปนะ ซึ่งเหมือนที่เราเห็นกันในทุกวันนี้แหละมุกเดิมๆเก่าๆผมคุย15นาทีก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกใหม่นะมันก็มุกเดิมแค่เปลี่ยนเหตุการณ์แค่นั้น ไอ้ผมก็นึกว่า จะมีอะไรที่มัน ดึงดูดให้เราเชื่อได้มากกว่านี้ นะครับผมอันนี้คือความรู้สึกตัวผมนะแค่อยากจะรู้นะครับ แต่โอเคเรื่องนั้นจบไปผมวางสายแล้ว แต่สิ่งที่ผมจะมาเตือนก็ตรงที่ว่าผมพลาดอย่างหนึ่งผมพลาดอะไรรู้ไหม15นาทีเสียง 30% เนี่ยหลุดเข้าไป เสียงเอาไปทำอะไรได้ครับเอาไปปลอมแปลงเอาไปดัดแปลง เอาไป ตัดต่อตัดแต่งแล้วก็ใช้อ้างตัวตนผมอะไรก็ว่าไปนะ สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือว่า ถ้าเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง ได้รับการติดต่อด้วยการโทรที่ไม่ใช่หมายเลขโทรศัพท์มือถือ 081 082 083 084 อะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ใช่อย่างนี้นะ แล้วอ้างว่าเป็นผมโทรมาไม่ต้องเชื่อครับ ผมไม่มีทางที่จะ โทรไป ติดต่อหาท่าน ด้วยช่องทางอื่นที่ไม่ใช่ทางโทรศัพท์อย่างเช่น Facebook Line หรือจะอะไรก็แล้วแต่ผมไม่ทำอย่างนั้น ไม่โทรศัพท์ไปหา ถ้ามีอย่างนี้โทรมาด้วยเสียงผมแล้วอ้างว่าเป็นผม ไม่ต้องคุยครับวางสายทิ้งแม่งเลย นะโอเคนะ ไม่ต้องคุยไม่ต้องไปเชื่อว่าเป็นผมไม่ต้องพูดอะไรสักแอะหรือถ้าพูดไปแล้ว ไม่ต้อง ให้ข้อมูลใดๆทั้งสิ้นไม่ว่ามันจะอ้างว่าผมรู้จักกับผมอย่างงู้นอย่างนี้รู้ ว่าแบบพยายามทำให้เชื่อว่าเป็นผม นะไม่ต้องไปเชื่อนะครับผมไม่โทรไลน์ผมไม่ Facebook ผมเป็นคนที่ใช้การติดต่อด้วยหมายเลขโทรศัพท์มือถือตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ถ้าใครรู้จักกับผมจะรู้ดีว่าผมเป็นคนอย่างนี้นะครับหลายคนก็อาจจะมองว่าเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหไอ้นิกมัน Facebook โทรฟรีไลน์โทรฟรีมันไม่ใช้มันไปใช้หมายเลขโทรศัพท์ที่มันเสียเงิน นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ผมทำอย่างนี้เสมอมา จนปัจจุบันนี้ นะครับ โอเคทุกวันนี้มันง่ายมันฟรีแต่ข้อฟรีมันก็มีช่องว่างช่องเว้นช่องโหว่ให้หลอกเราง่ายๆโอ้ สมมติถ้าเกิดว่ามีใครโทรหาสักคนหนึ่งด้วย Facebook ของผมไม่ต้องไปเชื่อนะครับถึงแม้จะเป็น Facebook ผมก็ตามผมไม่ทำอย่างนั้น นะครับแล้วถ้าไม่ใช่การโทรล่ะเป็นการพิมพ์ไปปลอมแปลงผมรูปเหมือนชื่อเหมือนลักษณะการพิมพ์เหมือน เสียงที่ส่งมาเหมือน มาขอเลขโน่นนี่นั่นมาขอข้อมูลไม่มีทางครับไม่ต้องไปเชื่อ ผมไม่เคยโทรไปแล้วขอหมายเลขบัญชีอะไรใครทั้งนั้นนะครับ ไม่ต้องไปให้ เข้าใจนะ ห้ามให้เด็ดขาดเลย ไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดก็แล้วแต่ ยกเว้น หมายเลขโทรศัพท์ ซึ่งมันมีหมายเลขเดียวในโลก แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ผมไม่ไปขออยู่แล้วนะครับ ผมไม่มีเหตุอะไรต้องไปขอนะครับ โอเคนะ ไม่ว่าเรื่องเลข 13 หลักบัตรประชาชนอะไรก็แล้วแต่ ผมไม่มีเหตุต้องไปขอ จำไว้เลย หมายเลขโทรศัพท์ของผม 0924638200 ย้ำนะครับ 0924638200 มีแค่เบอร์เดียว ถ้าจะโทรหาท่าน มีแค่เบอร์เดียว โอเคนะ ถ้าสมมุติว่าไอ้เบอร์เนี้ยมันใช้ไม่ได้จริงๆ เบอร์ของผมเนี่ย ของผมเองเนี่ย ซิมพัง โทรศัพท์พัง ผมจะไปใช้ของภรรยาแทนนะครับ แต่ว่าอันนี้คือพูดถึงทางเลือกนะ แต่อย่างนั้นก็เถอะนะครับ ข้อมูลของภรรยาผมอาจจะโดนไอ้พวกแก๊งหลอกลวงต้มตุ๋นนี่แอบอ้างก็ได้นะ ให้อิงตรงนี้ดีกว่า ให้อิงหมายเลขโทรศัพท์มือถือของผมนะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจอ่ะ ถึงแม้ว่าผมจะบอกอย่างนี้ก็เถอะ สมมติว่าท่านไม่มั่นใจว่า เฮ้ย ผมใช้ Facebook โทรไปหาท่านเหรอ ใช้ LINE โทรไปหาท่านเหรอ ท่านอย่าเพิ่งเชื่ออะไรทั้งนั้นนะครับ วางสายทิ้งไปก่อน แล้วโทรมาหาผมด้วยเบอร์โทรศัพท์ที่บอกไปเมื่อสักครู่ ถามว่าเฮ้ยนิก เวลาเนี้ยวันเนี้ย เองโทร Facebook หาพี่ไหม เองโทร LINE หาพี่ไหม โทรมาถามครับ โทรมาถามตัวจริง หรือว่ามาถามผมตัวเป็นๆก็ได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ผมไม่ทำอย่างนั้น ผมไม่โทรศัพท์ผ่าน Facebook โทรศัพท์ผมไม่มี Facebook นะ ไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วย ผมไม่โทรไลน์ไปหาใครทั้งนั้น ผมจะใช้หมายเลขโทรศัพท์อย่างเดียว ย้ำมาก หมายเลขโทรศัพท์อย่างเดียวนะ แล้วก็การสนทนาด้วยข้อความต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลเน็ตเวิร์กจะทางอะไรก็แล้วแต่ ผมจะไม่ขอข้อมูลใครใดๆทั้งสิ้นที่เกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลส่วนบุคคล เกี่ยวกับเงิน เกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมจะไม่ขอ เอาล่ะ แล้วมันก็เป็นเรื่องยากอย่างหนึ่ง ถ้าคนจะติดต่อหาผมเช่นกัน ตามตัวยากเหมือนกัน เพราะว่าโทรได้อย่างเดียว Facebook ชาติหนึ่งมันถึงจะออนทีนะครับ พิมพ์ไปชาติหนึ่งมันถึงจะตอบ ผมเป็นคนอย่างนี้นะครับ มันทำให้การเข้าถึงตัวของผมยาก แล้วจะเข้าถึงผมยังไงอ่ะ ก็โทรหาสิครับ ง่าย เบอร์โทรศัพท์ก็บอกไปแล้ว มันสาธารณะอยู่แล้ว แก๊ง Call Center มันก็ได้ไปไม่รู้ถึงไหนอ่ะนะ มันก็รู้แค่ชื่อนามสกุล ที่อยู่เบอร์โทรแค่นั้นแหละครับ มันขาดแค่เลขบัญชีกับเลข 13 หลักแค่นั้นแหละนะ แล้วก็อย่างอื่นเล็กๆน้อยๆ ซึ่งมันก็ไม่ควรให้นะครับ ต้องชี้แจงก่อนว่า ถ้าเจอโทรมาหาท่านที่ไม่ใช่หมายเลขโทรศัพท์ อ้างว่าเป็นผมไม่ต้องไปเชื่อนะครับ ไม่ว่ามันจะทำวิธีใดก็แล้วแต่ อย่าไปเชื่อ ฝากไว้ตรงนี้เลยนะ สมมุติว่าถ้าผมจริงๆเนี่ย เราคุยกันกับท่านมีเรื่องมีราวอะไรสักอย่างหนึ่งที่ต้องส่งเอกสารกัน ถ้าเป็นเอกสารที่มันจับต้องได้เหมือนกระดาษใบนี้ ผมจะไปรับด้วยตัวผมเอง ถ้าสมมุติว่ามันรับไม่ได้จริงๆนะแบบมันอยู่ไกลมากอ่ะไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ย เราจะโทรศัพท์กันก่อนคุยกันก่อน ด้วยหมายเลขของผม นะครับ อันนี้สมมติติดต่อกันนะสมมติติดต่อส่งเอกสารกันด้วยหมายเลขโทรศัพท์ของผมเท่านั้น แล้วก็ค่อยส่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วถ้าเป็นเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ล่ะอย่างเช่นไฟล์รูปไฟล์เอกสารไฟล์ Word Excel อะไรอย่างเงี้ย ผมใช้อีเมลส่งเท่านั้นนะครับผมจะไม่มีการส่งไฟล์ไปทาง ช่องทางอื่นนอกจากอีเมลเท่านั้น อีเมลผม <laughs> พูดผิดอีเมลของผมก็คือ NickPissanu NickPissanu@outlook.com มีแค่เมลเดียวที่ใช้ นะครับ ส่วน Gmail ผมก็มีแต่ไม่บอกแล้วกันเอาเมลทางการแค่เมลเดียว โอเคนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าจะติดต่อผม แบบว่าสอบถามว่าเฮ้ยใช่นิกจริงไหมโทรมาหรือส่งอีเมลมาถามก็ได้ อีเมลเนี่ย มันปลอมกันไม่ได้ มันทำมาให้เหมือนกันเป๊ะๆๆไม่ได้ แต่มันจะมีวิธีการ อาจจะพิมพ์ตัว อักษรนี่ให้เหมือนกันอาจจะขาดตัวใดตัวหนึ่งเกินมาตัวใดตัวหนึ่งเอาว่าง่ายๆพยายามให้เหมือนของผมเพื่อที่จะหลอกตา ว่าเนี่ยเป็นผม นะครับตรงนี้ดูดีๆนะฮะส่วนเบอร์โทรศัพท์กับอีเมลผมจะเอาไว้ในด้านล่างของวิดีโอ นะครับ เอาไว้อ้างอิงว่าไอช่องทาง2ช่องทางเนี่ย เป็นผมจริงๆ เบอร์โทรศัพท์กับอีเมลด้านล่างนะครับหรือไม่ก็เจอตัวผมจริงๆถามผมเลยเฮ้ยโทรไปหรือเปล่าวะเฮ้ยนิกไปขอเลขบัญชีพี่เขาหรือเปล่า ถามมาเลยนะครับถามมาเลย ถ้าสมมติสงสัยจริงๆนะ แต่ยังว่าแหละครับ ผมไม่ขอใครนะครับผมไม่ขอเลขบัญชีใครอยู่แล้ว ไม่ว่าจะช่องทางใดก็แล้วแต่นะฮะ ถ้าผมจะขอจริงๆผมจะโทรไปขอ ด้วยเบอร์นี้ ไม่ใช่เบอร์อื่น นะโอเคจำไว้ ก็ เบอร์นี้ผมไม่เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว ต่อให้ซิมหายผมก็จะไปขอซิมใหม่เบอร์เดิมผมจะใช้เบอร์นี้ไม่เปลี่ยน นะยกเว้นผมตายไปแล้วก็ว่ากันไป โอเคเรื่องราวที่จะแจ้ง มีแค่นี้นะครับสุดท้ายนี้ขอให้ พ่อแม่พี่น้องญาติมิตรสหายทุกท่าน ระวังให้มากๆเลย การแอบอ้างเนี่ย มันมีถมเถกันไปหมด ซึ่งวันนี้ ผมได้ปล่อยให้เสียงของตัวเอง ไปกับอีกฝ่ายหนึ่งแล้วค่อนข้างที่จะมาก แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะเอาเสียงของผมไปปลอมแปลงเพื่อที่จะต้มตุ๋นชาวบ้านชาวช่องเขา ผมก็เลย ต้องมาทำวิดีโอนี้เพื่อที่จะตักเตือน ให้ทุกท่าน จะรู้จักผมหรือไม่รู้จักก็แล้วแต่ นะ ขอให้ระวังให้มากๆนะครับ สุดท้ายนี้ก็ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ภัยมีอยู่รอบตัว สื่อต่างๆโซเชียลเน็ตเวิร์กเข้าถึงง่าย ก็เป็นช่องโหว่ได้ง่ายเช่นกัน มีน้ำลายพุ่งไปเยอะเลยนะ จริงจังมาก ขอให้ระวังให้ดีๆ อย่าให้เกิดกับตัวท่านหรือว่าคนที่ท่านรู้จัก เรื่องเงินเรื่องทองมันเรื่องใหญ่ แทบจะเป็นเรื่องชีวิตเลยก็ว่าได้ คนที่โดน เขารู้ว่ามันสาหัสแค่ไหน คนที่ยังไม่โดนระวังให้ดีๆ อย่าให้เกิดกับตัวเอง ฝากไว้เท่านี้นะครับ สำหรับผมแล้ว ก็เป็นนิสัยเสียเลยแหละ เบอร์แปลกผมไม่รับเลยทุกวันนี้ แต่ครั้งนี้แค่อยากรู้เฉยๆนะ อยากรู้เฉยๆว่าเขาจะหลอกไง สุดท้ายก็มุกเดิม ก็กึ่งๆน่าเบื่อหน่อยอะ แอบคิดในใจว่า มึงหามุกอย่างอื่นไม่ได้แล้วเหรอ <laughs> แต่ก็เอาเถอะครับ ระวังตัวให้ดีนะครับผม ระวังตัวให้มากๆ ทุกคนเจอกันอยู่แล้วแหละ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ บางคนก็ชิน แล้วก็สำคัญที่สุดเลย พยายามตักเตือน ผู้อาวุโส คนเฒ่าคนแก่ทั้งหลาย นะครับ ไม่ใช่ว่า จะไปดูถูกดูแคลนคนสูงอายุนะครับ แต่ว่า ผู้สูงอายุบางท่านอาจจะไม่ทันเรื่องอย่างนี้ก็ได้ อาจจะไม่รู้ว่า เอ้ย มันมีเรื่องอย่างนี้อยู่จริงๆในโลกใบนี้ ณ ตอนนี้ นะครับ ตักเตือนพวกท่านด้วย นะ เป็นข่าวกันมาครึกโครมแล้ว พูดไปก็ นานแล้วเนี่ย 15 นาทีแล้ว โอเค ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ ระวังดีๆนะครับ ผมไม่โทรศัพท์ ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก ผมโทรอย่างเดียวคือหมายเลขมือถือ สุดท้ายมาก <laughs> โอเค ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ดูแลตัวเองดีๆด้วย